พามาดูแฟนยายไหมก็ ทาสีด้านข้างของขอบหน้าต่างบนหลังคาบ้านค่ะ นี่ค่ะ แอบถ่ายเขา ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ
ก็ทาสีสิ
ทาสีบ้าน
อืม
โอ้เก่งจังเลยค่ะ วันนี้มาดู แฟนยายไหมเขา ปีนหลังคาทำทาสีบ้านค่ะ ขยันขยันกับพี่น้อง ทำเองทั้งนั้น กับข้าวก็ทำเก่ง ทำเป็นทุกอย่าง ไฟฟืนไฟฟงไฟฟ้าทำเป็นหมด นี่ก็ทาสีนี่นี่ยายไหมถ่ายเดี๋ยวตอนทาเสร็จยายไหมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะกระป๋องสี ภายนอกค่ะเขาทาไอ้ด้านข้างพวกหน้าต่างค่ะคือบ้านมัน อ่าสีมันก็จะ ร่อนบ้างนะคะก็เราก็มา ทาใหม่ ไม่ต้องไปจ้างเขาเราทำเองค่ะพี่น้อง มะม่วงยายไหมโตโตค่ะต้นสูงมากเลย ถ่ายมาดูเล็กๆน้อยๆค่ะ นี่ห้องพระแต่ว่า อ่าเราทาสีด้านข้างห้องพระด้านหลังค่ะ นี่ค่ะก็มาให้ดูเล็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะไม่มีอะไรมาให้ดูวันนี้ค่ะ ยายไหมก็ถ่าย แฟนยายไหมทาสีเตรียมทาสีบ้านค่ะ ทาสีด้านนอกค่ะพี่น้องค่ะสีภายนอก นี่ก็หน้าบ้านค่ะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะมาสั้นๆค่ะมาให้ดูเล็กๆน้อยๆขอบคุณทุกๆคนนะคะวันนี้ก็ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปแล้ว